สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กับรถ Toyota Avanza นะครับคันนี้เป็นสีขาวปี 2014 หน้าเนี่ยดูใหม่นะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นตัว Touring นะเครื่อง 1,500 เบนซินนะครับเกียร์ออโต้นะ ราคาเนี่ยพิเศษมาก เดี๋ยวพาไปดู body ก่อนอย่างแรกเลยนี่ ไฟนี่ครับ ไฟใสกิ้งนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกร้าวนะ กระจังหน้านี่ เงาเลยนะฮะไม่มีแตกหัก ไม่มี ตรงเนี้ยฉีกแล้วเห็นเนื้อข้างในไม่มีโลโก้อยู่ครบ ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสไม่มีแตกหัก เรามาดูกันชนกันบ้าง กันชนนี่ไฟตัดหมอกอยู่ครบทั้งสองด้าน เห็นตรงสีดำๆเนี่ย ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหักเลย ไฟด้านนี้ก็อยู่ครบ ถือว่าสวยระดับหนึ่งเลย พร้อมใช้งานด้วยนะครับที่สำคัญราคาเนี่ยพิเศษมาก ตรงส่วนเนี่ยสันของโป่งต่างๆเนี่ย ดูดีมาก แล้วก็ตรงประตูหน้าหลังเนี่ย สันต่างๆนี่เสมอกันเลย นะครับ สันต่างๆนี้เดิมนะฮะเป็นรถไม่มีอุบัติเหตุ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่ใช้งานได้ ในหลายสถานการณ์ แต่ว่าบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยล้อไม่เดิมครับล้อไม่เดิมแต่ว่าการนั่งเนี่ยการขับขี่ต่างๆเนี่ยนิ่มสบาย นิ่มสบายเหมือนรถเดิมๆเลย อันนี้นะครับไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ไฟท้ายนี่ก็เหมือนกันใสเลยนะครับ ใสกิ้งเลยนะ ตรงกันชนท้ายก็เหมือนกันนะ ไม่มีแตกหักนะ ตรงพลาสติกสีดำเหมือนกัน โลโก้ Touring อยู่ครบ 1.5S อยู่ครบ Toyota อยู่ครบนะ Avanza นะฮะ แล้วก็ไฟด้านล่าง ไฟตรงนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็ไฟท้ายก็เหมือนกันอยู่ครบนะฮะ ฟิล์มนี่ติดมาพร้อมแล้วนะ คุณไม่ต้องไปติดเพิ่มอะไรทั้งสิ้น มาดูด้านนี้บ้างนะ รอยต่างๆเนี่ย รอยความเป็น ป้ายแดงอะไรของเขาเนี่ย ยังมีความเป็นเฉดต่างๆ ยังมีความเป็น ความนูน ของเขาที่มาจากป้ายแดง มือจับประตูอะไรเนี่ยอยู่ครบ คันนี้สุดยอดอย่างหนึ่งนะ ปกติล้อแม็กที่เปลี่ยนมาเนี่ยรถ ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย ล้อจะต้องถลอก แต่อันนี้ไม่มีถลอกเลย แล้วสีขาวเนียนสวยงามมากเกิดจากพี่ๆน้องๆของผมเป็นคนขัดนะ ผมไม่ได้ขัดเอง พี่น้องผมเป็นคนขัดเอง นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้าง นี่ครับสภาพด้านในนะแผงประตูนะฮะแผงประตูใหม่ ใหม่เลยครับ ตรงเนี้ยผ้าตรงเนี้ยยังไม่มีขาดแล้วรอยตรงเนี้ยไม่มีหลุดออกมาเลยนะแสดงถึงความว่าเขาไม่เคยมีการแก้ไข นะ ตรงนี้นี่พอดีกันเป๊ะเลย แล้วพลาสติกต่างๆเนี่ย ของโซนเนี้ย ไม่มีแตกหักไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยขีดข่วน ตรงเนี้ย อาจจะมีนิดๆหน่อยๆไม่ใช่รอยขีดข่วนแต่เป็นคล้ายๆรอยสีถลอกนิดๆหน่อยๆตรงนี้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ถ้าคุณมาดูจริงๆยังไงคุณก็ต้องเห็นผมก็ต้องบอกคุณอย่างนี้แหละนะ ตรงนี้เป็นส่วนของกระจกไฟฟ้า อันนี้ที่วางแก้ว พวกนี้ปกติที่จะเป็นรอยแทบจะไม่มีรอยเลย แล้วก็ช่องแอร์นะฮะช่องแอร์ผมเน้นมากเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถดูดี ช่องแอร์เนี่ยทั้ง4ช่องเนี่ย ไม่มีแตกหักคอนโซลหน้าเนี่ยสวยงามมากสวยมากไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็นี่พวงมาลัยมี AIRBAG นะฮะมี AIRBAG ตรงนี้นะครับ เป็นจอหลังนะฮะเป็นจอหลัง แล้วก็ปุ่มแอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบ ปรับได้ปกติเลยครับไม่มีปัญหา ปรับได้ปกติ ตามแบบของเขาเลยครับ หัวเกียร์ปกติจะถลอกเกิดจากการใช้งานนี่ไม่มีขอโทษนะ จะมีตรงเนี้ยจุดบุหรี่หายไปนะฮะตัวที่เป็นที่เสียบกับบุหรี่ที่เสียบไว้จุดสูบบุหรี่หายไปนะนี่คือตำหนิ ตรงนี้พร้อม อันนี้เบาะนี่สวยเลยผมบอกเลยเบาะสวยมากเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังไม่มีขาดพร้อมใช้งานได้เลย บังแดดอึ๊บ บังแดดอะไรเนี่ยอยู่ครบสภาพดีนะครับ ช่องตรงนี้นี่ก็ไม่มีแตกหัก ขอโทษนะที่ผมต้องเน้น เพราะว่าถ้ามันแตกหักไปเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะไม่สังเกตเห็นคุณควรจะรู้ก่อนที่จะซื้อรถว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง ไปดูกันต่อ นะฝั่งเนี้ย สวยมาก นะ ลำโพงตรงเนี้ยไม่มีแตกหักเวลาซื้อรถสังเกตให้ดีๆชอบทะลุชอบแตกหักกันไม่มีเลย รอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยตรงนี้ กระจกไฟฟ้าอยู่ครบนะใช้งานได้ ผ้าตรงนี้เสมอกัน นะ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ไม่ห้อยนะ ไม่ห้อยนะครับไม่ห้อยเลย นี่มีไขควงนะฮะไม่ได้แถมให้แต่ว่าพี่ๆเขาลืมไว้ แล้วก็ เบาะด้านหลังเนี่ย โอเคมาก แต่ว่า มีคนนั่งคันนี้เป็นรถ4คนพ่อแม่ลูก มีคนนั่งเบาะโซนนี้มีคนนั่งแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขาด แต่มีร่องรอยการใช้งาน สำหรับใครที่เฮ้ยฉันมีครอบครัวใหญ่ นะเบาะหลังสุดนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยดูดีดูสะอาดมาก แล้วพรมเนี่ยเป็นพรมกระดุมตัดเย็บพรมกระดุมให้พอดีกับรถเลย พลาสติกตรงนี้แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขนแมวสำหรับพลาสติกตรงนี้นะที่ใส่แก้วน้ำนี่สะอาดเลยนะ จุดสำคัญเลยก็คือ นี่ครับแอร์ด้านหลัง แอร์ด้านหลังนี่เป็นจุดสำคัญมากนะฮะเพราะว่า หลายคนชอบบ่นว่ารถ7ที่นั่งเนี่ย บางครั้งเนี่ยแอร์ไปไม่ถึงแต่คันนี้จบเลยเพราะว่าแอร์ไปถึงแล้วยิงเข้าหน้าคุณเลย ต่อให้คุณนั่งหลังสุด ก็เย็นนะ โอเคก็คือสำหรับคันนี้ใครที่ มีครอบครัวใหญ่นะ เดินทางแบบครอบครัวใหญ่ แล้วก็เน้นประหยัดเนี่ย ไปกันทีหนึ่งไปหลายคนเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลย ตอบโจทย์เพราะอะไรรู้ไหมราคาก็ตอบโจทย์ปีก็ตอบโจทย์ปีแม่งใหม่ ราคาแม่งโคตรถูกเลย นะ ราคาที่โคตรถูกนี่เพราะว่า ราคากับปีเนี่ยมันไม่ห่างกันมาก แล้วสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานอันนี้รอยองรอยอาร์คอะไรอยู่ครบ ขอพูดเรื่องไฟแนนซ์ไปด้วยแล้วกัน ตอนนี้ เริ่มจากอาชีพที่หลายๆคนคิดว่าจัดไม่ได้ ขอโทษนะสำหรับใครที่คุณมีอาชีพ เดินสายไฟ รับเงินรายวันอะไรเงี้ย จัดได้ อัตราการจัดได้เนี่ยเพิ่มมาแล้ว เพิ่มมาเกือบ 100% ด้วยซ้ำ ผมจะไม่บอก 100% หรอกเพราะว่ามันไม่ถึง 100% สิ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือมันจัดได้แต่ยังไม่ถึง 100% แต่มันก็จัดได้เยอะกว่าเดิม คุณอาจจะต้องมีเงินดาวน์ประมาณหมื่น นิดๆนะ ไม่จำเป็นต้องคันนี้คันอื่นก็เหมือนกัน สมมุติคุณเป็นช่างทำสายไฟในบ้านหรือว่าปูพื้นกระเบื้อง ที่รับงาน แบบรับงานเองอ่ะไม่ผ่านบริษัทอะไรเงี้ยแล้วรับเงินสดเนี่ย ตอนนี้คุณมีโอกาสแล้ว นะที่จะได้ออกรถ โดยจัดไฟแนนซ์โดยผ่อน นะฮะแล้วคุณก็ดาวน้อยลงกว่าเดิม แต่สำหรับเคสไหนที่มีอาชีพเสริมมามากกว่านั้นผมก็จะเอาอาชีพเสริมคุณมารวมด้วยทำให้คุณอาจจะฟรีดาวน์ได้ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าคุณรับเงินสดรับเงินรายวันไม่มีบัญชีเลยไม่มี statement แต่ว่าคุณเนี่ย มีเงินกินทุกวันทุกวันเนี่ย ตอนนี้เราจัดให้คุณได้เลย จัดให้คุณได้เพียงแค่คุณมาหาเราแล้วก็บอกเราตรงๆว่าเฮ้ยคุณทำอาชีพอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ process การทำงานของคุณเป็นแบบนี้ คุณเข้ามาเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะบวกให้คุณเอง โอเคเรามาดูกันต่อ อันนี้เบาะด้านหลัง นะฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีขาด นะไม่มีขาดเลย แผงประตูนี่ก็เหมือนกัน ลำโพงไม่มีทะลุ ผ้าตรงนี้ก็เหมือนกันสวยไม่เคยแต่งมาก่อน ตรงนี้อาจจะมีร่องรอยการขีดข่วนนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียดแต่คุณมาคุณก็ต้องเห็นแต่ในกล้องคุณอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผมก็อยากจะบอกคุณแหละนะ ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้า โอเคเราไปดูอีกด้านหนึ่ง สำหรับตรงนี้ ลำโพง ไม่แตกไม่ทะลุ นะครับ แผงประตูสวย นะ อันนี้คือเป็นรถที่ใหม่ ระดับหนึ่งเลย นี่ก็ ที่ผมบอกแอร์ที่ไม่แตกหักให้เห็นกันชัดเจนต้องมาด้านนี้เลย เบาะก็เหมือนกัน เบาะดูดีครับเบาะดูดีมาก ไม่มีขาด ไม่มีทะลุ อีกทั้งเบาะทั้งคันเนี่ย ไม่มีสีซีด นะ คันนี้แอร์เย็น เครื่องดีช่วงล่างดีพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำ อะไรอีกแล้วเอาไปใช้อย่างเดียว สำหรับใครที่อยากประหยัด อยากขยายรถสมมุติใช้รถเก๋งอยู่แต่ว่า คุณอยากจะมาใช้รถแบบนี้บ้าง เพื่อให้ไปกันได้หลายคน เพื่อให้การเดินทางเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันแค่คันเดียว นะ ก็เอาคันนี้ไปใช้ คุณมีรถเก๋งที่บ้านไม่ว่ารถคุณจะเก่าแค่ไหนคุณเอามาให้ผมดูก่อน เดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนกันหรือคุณอาจจะเพิ่มเงินมานิดๆหน่อยๆแล้วก็เหมือนเดิม ใครที่มีรถราคาสูงกว่าคันนี้ ต้องการจะลดภาระเอามาผมจ่ายเงินเพิ่มให้คุณเอง เราไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้นะครับสภาพห้องเครื่องนะ 1.5 เบนซิน VVTi รอยองรอยอาร์คคมกริบอยู่ครบ สำหรับรถคันนี้ มีประโยชน์มากๆคุณจะเอาไปขายของก็ได้ ยิ่งตอนนี้อาชีพขายของออนไลน์นิยมมาก คุณจะไปบรรทุกของก็ได้นะ หรือว่าขอโทษนะสำหรับใครที่มีอาชีพขายของตลาดนัด พับเบาะ เอาไปขายของเอาผลไม้ขึ้นเอาอะไรขึ้น เอาของที่จะขายขึ้นไปขายก็ได้ วันหยุดเอาคันนี้ไปข้างนอกกับครอบครัวก็ยังได้ หรือคุณอยากจะกลับต่างจังหวัดก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นรถที่ใช้งานได้เยอะ เป็นรถที่คุ้มค่าแก่การที่คุณจะจ่ายเงิน นะ เป็นรถที่ สามารถไปได้หลายคน ต่อให้คุณไปคนเดียวใช่ปะ คุณก็สามารถขนสัมภาระเยอะๆไปได้ หรืออีกอย่างหนึ่ง สามารถเป็นรถที่คุณจะเอาไปออกแคมป์ต่างๆก็ได้ ปอพี่รบกวนปิดไอ้นี่หน่อยครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้ เรามาดูราคากันเลย ราคาคันนี้อยู่ที่ 297,000 บาทเท่านั้น 297,000 บาท เงินดาวน์เนี่ยคุณเก็บไว้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ ค่าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรี ค่าโอนรถก็ฟรี ค่าดำเนินการก็ฟรี บริการหลังการขาย 24 ชั่วโมงมีให้ ที่สำคัญบริการ หลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุก็มีให้ ส่วน 24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นบัตร member card คันนี้เราก็มีให้สำหรับคันนี้ แล้วรถคันนี้เป็นรถมือเดียว ป้ายแดงนะรถมือเดียวป้ายแดง นะฮะ แล้วก็ผ่อนเนี่ยประมาณ 5,239 บาท 84 งวด คันนี้ไม่ต้องเช็คเครดิต 84 งวดได้เลย 72 ก็ได้ 60 ก็ได้ 48 ก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือก คือ ถ้าคุณเครดิต กลางๆ ถึงเครดิตดี นะครับ เงินดาวน์เนี่ยฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งสิ้น เอาฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินดาวน์บ้างก็ยิ่งดี คุณจะได้ผ่อนน้อยลง แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขับรถส่งอาหาร Grab Food Panda Line Man อะไรอย่างเงี้ย ที่เกี่ยวกับขนส่งตอนนี้ ยอดจัดคุณได้ เยอะมากตอนนี้ได้100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าตอนนี้ เขาประเมินมาว่า หลายๆคนที่ได้ทำประกอบอาชีพแบบนี้เนี่ย รายได้ดีมาก เขาก็เลยปล่อยให้เยอะ นะครับ โดยที่สิ่งที่คุณเอามาก็มีบัตรประชาชน สำหรับใครที่อยากจะลองขับก็มาเลย 0815198985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 อีกเบอร์ครับ 0813142568 คุณอมรรัตน์ แล้วก็ LINE ID สำหรับคนที่อายแต่ไม่กล้าโทรมาคุณก็แชทมาเลย @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะ แล้วก็ Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะฮะสำหรับใครที่อยากลองขับก็รีบมาเลย ผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น คุณรีบมาเลย รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝนใกล้จะตกแล้ว ผมแพลนไว้ว่าจะถ่ายอีกคัน แต่ไม่รู้จะได้ถ่ายไหม เดี๋ยวเจอแล้วกันเอาคันนี้ไปดูก่อน 297,000 บาท มาเอาไปเลย เอาไปไม่มีสาระก็อย่ามาเอานะครับ เดี๋ยวเจอกัน